ก็สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องมหายุทธเซียนหนึ่งกระบี่ในตอนที่ 54 กับ 55 นะครับผม ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ตัดเข้าสู่เนื้อหาคลิปกันเลยนะครับผม ไม่สามารถหลุดพ้นได้ข้าเข้าใจแล้วไปซะ โอ้ย เจ้าเยี่ยมไปเลย นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าพบคนที่แข็งแกร่งกว่าข้า ฮ่าฮ่าฮ่าเขาชื่อเย่ชวน ไม่ใช่คนธรรมดาหรอกนะ เพราะว่าเขาคือผู้ฝึกกระบี่ ผู้ฝึกกระบี่ นี่พี่ใหญ่ไม่ใช่ว่าท่านเป็นเพียงขยะที่สถาบันฉางมู่ไม่ต้องการหรอกเหรอ เจ้าสิขยะ ข้าจะไม่ทำอาหารให้เจ้ากินอีกแล้ว แล้วข้าล่ะ ไม่ได้นะ น้องลินเอ๋อ ข้าทำผิดไปแล้ว ได้โปรดอภัยให้ข้าด้วย เขาชื่อโม่หยุน เขามีร่างกายที่ดีมาก แต่ตอนนี้ข้าคิดว่าสมองของเขาน่าจะไม่ดีหรอก ตอนนี้ข้ารู้แล้ว ทำไมพวกเจ้าถึงไม่ลองไปหาอะไรทำร่วมกันเพื่อกระชับความสัมพันธ์ของพวกเจ้าดูล่ะ ตลาดแห่งนี้ค่อนข้างคึกคักเลยแฮะ คงจะดีไม่น้อยถ้าหลินเอ๋อได้มาด้วย หลินเอ๋อดูสดใสและน่ารักดีนะ ข้าชอบนาง บังอาจมาชอบน้องสาวของข้า เจ้าคงจะเบื่อชีวิตแล้วสินะ แค่ข้าชอบแบบเพื่อนนะ ว่าแต่เจ้าตัวใหญ่ เจ้าโดนตาแก่จีหลอกแบบไหนกัน ปรมาจารย์จีบอกว่าข้ามีพรสวรรค์และเป็นอัจฉริยะด้านศิลปะการต่อสู้ที่ไม่มีใครเทียบได้ และในอนาคตความสงบสุขของประเทศเจียงจะขึ้นอยู่กับข้า นี่พี่ชายเชื่องั้นเหรอ ก็มาต่อตอนที่ 55 กันเลยนะครับผม ปรมาจารย์จีบอกว่าข้ามีพรสวรรค์และเป็นอัจฉริยะด้านศิลปะการต่อสู้ที่ไม่มีใครเทียบได้ และในอนาคตความสงบสุขของประเทศเจียงจะขึ้นอยู่กับข้า นี่พี่ชายเชื่องั้นเหรอ แน่นอนข้าเชื่อ ไม่นึกเลยว่าเขาจะเป็นคนที่ซื่อบื้ออะไรแบบนี้ อะไรกัน นี่ข้าไม่ใช่อัจฉริยะด้านศิลปะการต่อสู้หรอกเหรอ ใช่แล้วละเจ้าเป็นอัจฉริยะ พวกเจ้าเร็วเข้า พวกเรามาถึงแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ซุยเซียนโหว ท่านมีอะไรให้เรารับใช้ นี่พี่ใหญ่ ทำไมท่านถึงพาพวกเรามาที่ซุยเซียนโหวล่ะ นี่ท่านคิดว่าที่นี่คือตลาดขายผักหรือไง ไร้สาระ ถ้าไม่ใช่ที่นี่แล้วเจ้าจะขนของกลับได้ยังไง เอาข้าว300ปอนด์ ไก่50ตัว เป็ดอีก50ตัว หมู10ตัว วัว10ตัว และน้ำมัน5ถัง มาให้ข้า หนุ่มน้อย นี่เจ้าคิดจะมาก่อความวุ่นวายให้ข้าอย่างนั้นหรือ ช่วยขายให้ข้าหน่อยได้หรือเปล่าล่ะ ขายได้ ข้าน้อยจะไปเตรียมของไว้ให้สำหรับท่าน แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะ และถ้าเตรียมของพร้อมแล้ว ช่วยส่งไปที่สถาบันฉางลานให้ข้าทีนะ ไม่ต้องกังวลครับ ทางเราจะจัดการทุกอย่างให้อย่างดีเลย เจ้าเห็นสีหน้าของผู้จัดการซุยเซียนโหวเมื่อกี้หรือเปล่า ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าละอดขำไม่ได้เลยจริงๆ สีหน้าของเจ้าก็ไม่ต่างกันหรอกนะ ราชวงศ์ถังมาแล้ว คนที่ไม่เกี่ยวข้องหลบไปให้พ้น ว้าย หนีเร็ว ไปซะเจ้าดำ นี่คือของขวัญที่ประเทศเจียนมอบให้เจ้า ไปกัดหัวยายนั่นมาให้ข้า ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะเรื่องมหายุทธเซียนหนึ่งกระบี่ในตอนที่ 54 กับ 55 นะครับผม ก็ห่างหายไปนานเลยนะครับผมสำหรับมังงะเรื่องนี้เพราะว่าทางเพจผู้แปลไม่ว่างนะครับผมเพราะว่า รู้สึกว่าทางเพจผู้แปลนั้นจะงานยุ่งนะครับผมก็ถ้าใครอยากอ่านก่อนใครนะครับผมหรือว่าไม่อยากฟังผมอ่านนะครับผมก็สามารถกดลิงก์ทาง ด้านล่างคลิปได้นะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม